จำอะไรได้บ้างไหม เกี่ยวกับฉันคนเก่า เพลงเดิมๆที่เคยเป็นของเรา เธอยังร้องยังฟังอยู่ไหม ไม่รู้ว่าความรู้สึก ในตอนที่มันดึกดึกจะยังเหงา ยังเหมือนวันเก่าๆอยู่ไหม ไม่รู้ว่าภาพแววตา ที่เธอได้เคยมองมาจะเปลี่ยนไปสักแค่ไหน นอกจาก สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับครูเบลดนตรีบ้านๆนะครับ ซึ่งวันนี้ครูเบลดนตรีบ้านๆนะครับ ก็จะมาพูดถึงเพลงนอกจากชื่อฉันนั่นเองนะครับ และวันนี้เราจะมาฝึกอูคูเลเล่กันนะครับ ซึ่งเพลงนอกจากชื่อฉันนะครับ ก็มีอยู่ทั้งหมด สี่ คอร์ดนั่นเองนะครับ คอร์ดแรกนั่นก็คือคอร์ด C ก็จะเป็นแบบนี้ คอร์ดที่สองนั่นก็คือคอร์ด G แบบนี้นะครับ ซึ่งคอร์ด C กับคอร์ด G นั้นครูเบลได้สอนไปใน อี พี แรกแล้วนะครับ วันนี้ก็จะมาพูดถึงคอร์ด A minor แล้วก็คอร์ด F นั่นเอง ไม่ยากเลยนะครับ เดี๋ยวครูเบลจะมาสอน และก็ทบทวนตั้งแต่คอร์ด C แล้วก็คอร์ด G มาเลยนะครับ คอร์ดแรกนะครับครูเบลจะพาไปรู้จักกับคอร์ด C นั่นก็คือใช้นิ้วนางกดไปที่ช่องที่สาม หรือว่าเฟสที่สามนะครับ สายที่หนึ่งครับ ครูเบลจะให้ดีดอยู่ทั้งหมด สี่ ครั้งนั่นเองนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ครับ สอง สาม สี่ ต่อไปคอร์ด G ครับ คอร์ด G ใช้นิ้วชี้กดไปที่เฟสที่สองนะครับ สายที่สาม นิ้วกลาง เฟสที่สอง สายที่หนึ่ง นิ้วนาง เฟสที่สาม สายที่สอง เราก็จะได้คอร์ด G นั่นเอง ดีดทั้งหมด สี่ ครั้งครับ พร้อมเริ่ม หนึ่ง สอง สาม สี่ คอร์ดใหม่ที่ครูเบลจะมาพูดถึงนั่นก็คือคอร์ด A minor นั่นเองนะครับ คอร์ด A minor ก็ใช้นิ้วกลางกดไปที่เฟสที่สอง สายที่สี่ จุดเดียวเองนะครับ ก็ดีดทั้งหมด สี่ ครั้งนั่นเอง พร้อมเริ่ม หนึ่ง สอง สาม สี่ แบบนี้นะครับ แล้วก็คอร์ด F ง่ายๆเลยครับ กด A minor ไว้เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็เพิ่มนิ้วชี้ไปที่เฟสที่หนึ่ง สายที่สอง ชึบ เราก็จะได้คอร์ด F นั่นเอง ดีดทั้งหมด สี่ ครั้งเหมือนกัน พร้อมเริ่ม หนึ่ง สอง สาม สี่ อ่า พอเรากดได้แบบนี้แล้ว เราก็ฝึกเปลี่ยนคอร์ดแบบช้าๆนะครับ เริ่มตั้งแต่คอร์ด C ครับ พร้อมเริ่ม หนึ่ง สอง สาม สี่ คอร์ด G สอง สาม สี่ คอร์ด A minor สอง สาม สี่ คอร์ด F สอง สาม สี่ แบบนี้นะครับทำวนไปทั้งหมด สอง รอบนั่นเองเราก็จะได้ท่อน intro ต่อไปนะครับสำหรับท่อนเนื้อร้องนะครับ ก่อนอื่นเราก็ต้องไปฟังเพลงกันก่อน พอเราฟังเพลงเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะมาอ่านเนื้อร้องกันนะครับ พอเราอ่านเนื้อร้องคล่องแล้ว เราถึงจะมาร้องนะครับ วิธีการเปลี่ยนคอร์ดนะครับ เราสามารถเปลี่ยนคอร์ดให้ตรงกับคำแต่ละคำได้เลยนะครับ ซึ่งแต่ละคำนะครับก็จะมีคอร์ดเขียนอยู่ข้างบนนั่นเองนะครับ เราก็สามารถเปลี่ยนคอร์ดตรงกับคำได้เลย หรือนะครับครูเบลนะครับ ตอนนี้ครูเบลก็ระบุให้ไปเลยว่า หนึ่ง คอร์ดนะครับ จะเล่นทั้งหมด สี่ ครั้ง แล้วค่อยเปลี่ยนคอร์ดแบบนี้นะครับ บางครั้งนะครับ จังหวะมันอาจจะเหลื่อมกันนิดนึงนะครับ ก็อยู่กับความช้าความเร็วด้วยนะครับ เดี๋ยวครูเบลจะสาธิตการเล่นท่อนแรกให้ดูนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ พร้อม เริ่ม จำอะไรได้บ้างไหม เกี่ยวกับฉันคนเก่า คอร์ด F สอง สาม สี่ เพลงเดิมๆที่เคยเป็นของเรา เธอยังร้องยังฟังอยู่ไหม สอง สาม สี่ ทำแบบนี้นั่นเองนะครับ ก็เพลงนี้นะครับทั้งเพลงเลย ปกติแล้วก็จะเป็น pattern เดียวกันนั่นก็คือคอร์ด C ไปคอร์ด G ไปคอร์ด A minor แล้วก็ไปคอร์ด F จะมีบางท่อนเท่านั้นตอนที่ส่งขึ้นท่อนฮุกนะครับ ก็จะมีคอร์ด G เข้ามาหนึ่งคอร์ดแค่นี้เองนะครับ ท่อนอื่นเป็นเหมือนกันหมดเลยนะครับ ทั้งเพลงเลยนะครับ เป็น pattern เดียวกัน ดังนั้นนะครับครูเบลนะครับ ก็อยากจะฝากให้ทุกคนนะครับ ไปฝึกคอร์ด C สี่ ครั้ง คอร์ด G สี่ ครั้ง แล้วก็ไปคอร์ด A minor สี่ ครั้ง แล้วก็ไปคอร์ด F อีก สี่ ครั้ง ฝึกแบบนี้ให้คล่องๆนะครับ แล้วเราไว้เจอกันในครั้งต่อไปนะครับ เจอกันใหม่โอกาสหน้าครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย